สวัสดีทุกคน ข้าคือมิสกัน เจ้าชายแห่งเอดรัส และยังเป็นจอมเวทแห่งแฟรี่เทลด้วยนะ ข้าน่ะไม่เคยเปิดเผยใบหน้าให้ใครดูมาก่อน แต่ในคราวนี้ข้าจะเปิดให้ดู เพราะอะไรน่ะเหรอที่ข้าถึงเปลี่ยนใจ เพราะว่าข้าหายใจไม่ออก ทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มมิสกันนะครับ เป็นตัว เดี๋ยว ขอถอดแมสก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละคร SS ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ และเป็นสายผนึกที่โหดที่สุดแล้วนะครับ มันจะมาแบบธรรมดาได้อย่างไร ผมก็เลยต้องแต่งมัสคอตนะครับ แต่ง costume ให้มันดูแบบสมกับที่มิสกันมาหน่อยคุณผู้ชมครับ แล้วบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับ แต่งมัสคอตค่อนข้างที่จะ อึดอัดมากครับ <laughs> คุณผู้ชมลองดูอ่ะด้านขวานะครับ นี่คือจากตัวการ์ตูนนะครับ คือเขาแต่งมาแบบเต็มยศมากครับทุกคน ปิดหน้าปิดหู ปิดตา ปิดหัว ปิดทุกอย่างอะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้ดีนะครับว่าหน้าตาของมิสกันนะครับ ก็คือเจราวนั่นเองครับผมเป็นเจราวแห่งโลกคู่ขนานนะครับอ่ะเรื่องประวัตินะครับไปหากันเอาเอง เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มนะครับ สุ่มมิสกันมาดูกันนะครับ ว่าผมจะใช้ไปทั้งหมดนะครับกี่เพชรแล้วก็กี่คูปองเมจิกเฮาส์นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับพลาดไม่ได้เป็นสายผนึกที่โหดมาก ผมคิดว่ามันน่าจะโหดกว่าเจราวนะครับ แล้วก็น่าจะโหดกว่าฟรีดด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู preview กันก่อนนะครับ เป็นจอมเวทสายผนึกอย่างที่ผมบอก ค่า status หลักของเขาเนี่ยก็คือเราต้องอัพไปที่ seal hit นะครับ เน้นไปที่ seal hit seal hit ยิ่งเยอะก็จะยิ่งติด skill ง่ายขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ skill แรกนะครับ สร้างภาพมายาและมอบสถานะวุ่นวายแก่ศัตรู1คนนะครับ เป้าหมายจะสามารถโจมตีปกติได้เท่านั้น นั่นก็คือใช้ skill ไม่ได้นะครับทุกคน และจะสุ่มโจมตีแบบไม่เลือกฝ่ายเอฟเฟกต์นี้ส่งผลนาน3 turn นะครับ ก็คือโจมตีแบบไม่เลือกฝ่ายเหรอ อาจจะตีเพื่อนตัวเองก็เป็นได้นะครับติดสถานะนี้นะ skill ที่2ครับมิสกันใช้ลำแสงจากกลเวทที่ซ้อนกัน 5 อันผนึกศัตรูอันนี้เหมือนในการ์ตูนเลยครับที่วางไม้เท้าปักไว้รอบศัตรูแล้วก็มีวงเวทตุบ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 5ชั้นอ่ะอันนี้แหละโคตรโหดครับทำให้ศัตรู1คนนะครับใช้เวทมนต์ไม่ได้นาน3 turn นะครับโอกาสผนึกเท่ากับ 30% นะครับ skill ต่อมาครับมิสกันควบคุมไม้เท้า3แท่งเป็นพายุหมุนเข้าโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรู5คน อันนี้ก็เป็น skill โจมตีหมู่นะครับสร้างความเสียหาย 120% ของพลังเวทของมิสกันนะครับ skill ต่อมาครับอันนี้จะใช้ combo กับ skill เมื่อตะกี้นี้นะครับ ขณะที่ใช้ไฮโดรจินนะครับจะเพิ่มผลลดพลังโจมตีแก่เป้าหมายตามโอกาสผนึกของตนเองนะครับพลังโจมตีลดลง 40% นะครับถ้าเกิดว่าติด skill ต่อมาครับเวทสะกดจิตนะครับมิสกันเชี่ยวชาญเวทสะกดจิตเพิ่มจำนวนเป้าหมายของ skill วงเวท5ชั้นระบำวงสวงเทพเจ้า1คนนั่นก็คือ skill ที่2นะครับจะมีโอกาสติดสถานะผนึกนะครับถึง2คนด้วยกันเลยโหดมากครับผนึกทีเดียว2ตัวแต่ก็อย่างว่านะมันแล้วแต่โอกาสอ่ะพูดถึงโอกาสนะครับ skill ต่อมาหลังเริ่มต้น turn หากศัตรูไม่มีตัวที่ถูกผนึกโอกาสผนึกของมิสกันจะเพิ่มขึ้น 5% อ้าวแสดงว่าเริ่มต้นมาเนี่ยมิสกันก็จะมีค่าผนึกนะครับ เป็น 35% นั่นเองครับเรียกได้ว่า1ใน3เลยครับติดกันเป็นว่าเล่นแน่นอนครับ skill ต่อมาผม skill passive นะครับหลังเข้าสู่การต่อสู้จะเพิ่ม seal hit 5% นะครับโหดขึ้นไปอีก skill สุดท้ายนะครับหลังเข้าสู่การต่อสู้จะเพิ่ม speed 3% เริ่มก่อนผนึกก่อนได้เปรียบก่อนนะครับ โอ้โหเป็นตัวที่บอกเลยว่า จำเป็นสำหรับทีมมากๆใครไม่มีนะครับเสียเปรียบแน่นอน เพราะงั้นแล้วนะครับผมจะพลาดไม่ได้ครับคลิปนี้มิสกันจะต้องเป็นของผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะใช้ไปทั้งหมดนะครับกี่เพชรกันแน่นะครับหรือว่ากี่คูปองนะครับผมถึงจะได้มิสกันมาในครอบครองนะครับไปลุยกันเลย เดี๋ยวกาชาสำรองนะครับมิสกันเป็น SS ใช่ไหมส่วนสัปดาห์นี้นะครับกาซิลเป็นตัวละคร S ที่เข้ามาในกาชานั่นเองครับ ใครที่อยากจะอัพกาซิลให้มันโหดๆนะครับที่ทำ Fiery Pass เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอากาซิลจากตรงนี้นะครับไปอัปเกรดต่อได้นะครับทำให้กาซิลโหดขึ้นกว่าเดิมอีกเป็น Dragon Slayer เหล็กนะครับแต่อย่างว่าครับทุกคนคลิปนี้ผมก็จะมา main มิสกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าของมันต้องมีอะครับ10 ครั้งแรกครับผมจัดไป ผมมีอยู่แล้วนะครับ3ใบเมื่อกี้นะครับแล้วก็สุ่มต่อเลยครับไปเลย แต่ ผมวาดเป็นอะไรดีวะผมวาดเป็นปืนดีกว่านะครับมิสกันน่าจะเกี่ยวกับปืนไหม <laughs> วาดปืนนะครับวาดปืนนี่ครับแล้วก็มีอะไรอีกมี ที่ยิงปืนนะครับที่ยิงนะครับโอเคลั่นไกลเลยปัง มิสกันต้องมาแล้วแหละ กี่ชิ้นกี่เศษมิสกัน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  คุณผู้ชม รอบแรกก็มาแล้วครับผมมิสกัน5เศษนะครับพี่เดี๋ยวผมว่าสุ่มแบบธรรมดามันไม่ได้ว่ะผมต้องมาแบบเต็มยศเพิ่มความขลังให้กับการสุ่มนะครับผมจะใส่แมสด้วยนะครับเพื่อให้ผมเนี่ยหลอกกาชานะครับว่าผมคือมิสกันตัวจริงนะครับมันจะได้ออกมาเยอะๆหน่อย <laughs> โอเคใส่แมสก่อนนะครับ ผมจะทนสุ่มไปจนกว่าจะได้ครบ30เศษนะครับระหว่างนี้นะครับถ้าผมเป็นลมนะครับเรียกรถพยาบาลให้ผมด้วยนะครับทุกคน <laughs> มาตอนนี้โอกาส drop มิสกันนะครับเพิ่มขึ้นอีก 10% แล้วครับทุกคนผมว่าแป๊บเดียวผมก็ได้ครบแล้วนะครับมาลุยต่อเลยครับอีก10ชิ้นต่อไปเลยครับ ได้มิสกันมา5เศษแล้วนะครับเหลืออีก25ครับทุกคนผมถึงจะได้มานะ จัดไปครับซื้อครับนี่อุ้ยผมซื้อมา2รอบวะไม่เป็นไรมายังไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ รอบนี้นะครับขอวาดเป็นอะไรเดียมิสกันมิสกัน มันอยู่ที่เอโดลัสเอ้ยคุณผู้ชมมันโอ้โหกาชาเปิดเองเฉยเลยเดี๋ยวอะโหลมิสกันมาไหมเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมครับผมยังไม่ได้วาดเลยครับมิสกันไม่มา มัวแต่โม้ไงโอเคเอาใหม่ครับรอบนี้นะครับผมต้องวาดได้ครับมิสกันนะครับเป็นเจ้าชายแห่งเอดรัสนะครับเอดรัสก็จะมีพวกแมวนะครับพวกเอ็กซีดนะครับเยอะมากพอมาแล้วนะครับผมจะวาดภาพแมวครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีหูด้วยมีหูแล้วก็มี ขนแมวขนแมวขนแมวนะครับแล้วก็มาด้านนี้ ขนแมวอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็วาดตาด้วยละกันแล้วก็มีจมูกแล้วก็มีปาก นี่ happy ครับผมมิสกันต้องออก10ชิ้น ต้องออก10ชิ้นแล้วแหละรอบนี้ เฮ้ยโอ้โห ไม่ออกเลยครับผมถ้ามันจะเกลือขนาดนี้นะเนี่ยโอเคครับไปต่อครับผมไม่ย่อท้อนะครับ เพชรผมเยอะครับวันนี้ผมก็ต้องเอาให้ได้ครับมิสกันอะ มาแล้วครับรอบนี้นะครับขอเป็นอะไรเดียดวงอาทิตย์แล้วกันนะครับดวงอาทิตย์นะครับปึ๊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 บเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับกาชานะครับ <laughs> มิสกันจะได้เจอจรัสออกมา จัดไป มิสกันมาไหม มิสกัน5ชิ้นครับคุณผู้ชมครับโอ้โหรอบนี้ได้5ชิ้นอีกแล้วนะครับกลายเป็นว่าผมได้มาทั้งหมดนะครับ10ชิ้นแล้วนะครับขาดอีก20ชิ้นครับคุณผู้ชมครับโอ้โหออกไวมากๆนะครับไปรอบต่อไปนะครับเฮ้ยออกไวเกินนะครับบางทีมา ผมซื้อไว้ต่อเลยนะครับ2รอบมาเลยรอบนี้นะครับผมขอวาดเป็นดวงดาวแล้วกันนะครับเทพแห่งดวงดาวรู้สึกว่ามิสกันจะเคยคุยกับลูซี่นะครับแล้วก็เคยเปิดเผยใบหน้าให้ลูซี่ได้รู้ด้วยนะครับเพราะงั้นแล้วเทพแห่งดวงดาวจงคุ้มครองข้า เติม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 2ชิ้น2ชิ้นก็ยังดีว่าดีกว่าไม่ได้เลยกำขี้ดีกว่ากำตดครับคุณผู้ชม จะสุ่มทั้งทีมันก็ต้องดึงคอปกเสื้อนะครับให้มันสูงๆไว้หน่อยเพราะว่ามิดกันเขาคอปกสูงมากๆนะครับนี่เอาให้รัดคอไปเลย <laughs> รอบต่อไปครับคุณผู้ชมครับมาเลยครับรอบนี้นะครับขอวาดเป็น กาถูกและกันกาถูกคือ เยี่ยม <laughs> เยี่ยมแน่นอนนะครับต้องได้แล้วแหละ มิสกันสำเนาถูกต้อง ไม่ออกเลยเหรออุตส่าห์เล่นใหญ่ไม่ออกเลยเหรอมา อีก10ครั้งต่อไปนะครับลุยเลย เติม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 รอบนี้ขอเป็นกากบาทแล้วกันนะครับเมื่อกี้กาถูกรอบนี้ขอกากบาท จะได้ไหม ผมว่ามันต้องได้แล้วแหละ ขอ5เศษขึ้นไป5เศษขึ้น ไปต่อครับไม่รอช้าครับรอบนี้ผมขอเป็นอะไรดีวะในเมื่อมิสกันก็ถือไม้เท้าเยอะๆใช่ไหมผมเอาเดี๋ยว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 ยังไม่ทันได้วาดฮัลโหล เฮ้ยคุณผู้ชมครับไม่ยอม ไม่กิวดัสมาเฉยกิวดัสไม่เกี่ยวอะไรกับเขากิวดัสออกไปก่อนผมบอกว่าผมจะวาดไม้เท้านะครับเมื่อกี้ผมไม่ทันตั้งตัวนะมันรีบเกินไปนะนี่ครับนี่คือไม้เท้าของมิสกันนะครับแล้วก็อันนี้ด้วยครับมีไม้เท้าของมิสกันก็จะมีแบบหลากหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ชมครับผมจะวาดเอาให้แบบเท่าที่จำได้แล้วกันนะครับประมาณนี้ มาแล้วจอมเวทมิสกัน ออกไหมรอบนี้ออกไหมต้องออกแล้วแหละ1 2 2 ชิ้นว่ะคุณผู้ชมครับมีเอลซ่าแถมมาด้วยนะครับโอ้โห เฮ้ยนี่ถือว่าเป็นคู่รักกันเลยนะครับเนี่ย มิสกันกับเอลซ่านะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มิสกันนะครับที่รักกับเอลซ่านั่นก็คือเจลานั่นเองครับผมช่างมันเถอะไปกาชารอบต่อไปนะครับรอบนี้นะครับผมขอวาดเป็นปืนแล้วกันนะครับเพราะว่ารอบที่ผมได้เยอะผมน่าจะวาดเป็นปืนใช่ไหม โอเคครับวาดปืนนะครับแล้วก็นี่ครับมิสกันปัง ต้องออกแล้วแหละรอบนี้ได้ไหม5 ชิ้นขึ้นไปได้ครับ1 ชิ้นแล้วครับ โอ้โหชิ้นเดียวเอง โห โอเคไปต่อเลยครับรอบนี้นะครับวาดเป็นดวงดาวเหมือนเดิมนะครับมา เทพแห่งดวงดาวจะปกป้องเรามิสกัน เจ้าชายแห่งเอดวาร์ดจงสถิตอยู่กับข้า เพราะข้านี่แหละคือมิสกัน1 ชิ้นครับตอนนี้ได้กี่ชิ้นแล้ววะผมไม่ได้ออกไปดูเลยนะครับโอเคผมขอวาดเป็นกลมๆม้วนๆแล้วกันนะครับนี่ครับเพิ่มความขลังนะครับ อย่างนี้เลย ต้องมาแล้ววะ รอบนี้ต้องมาแล้ววะ ไม่มาไม่ได้แล้ว1 ชิ้นครับโอ้โหมาทีละชิ้นเป็นไงล่ะตอนนี้นะครับทุกคนมิสกันผม17 ชิ้นแล้วนะครับเหลืออีก13 ชิ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็จะได้ตัวมาเลยนะโอ้ รอบนี้นะครับผมขอถอดแมสแล้วก็ถอดหมวกด้วยดีกว่านะเพราะว่าเริ่มจะ หายใจไม่ออกแล้วครับทุกคนหอบเลยนะครับโชว์หน้าหล่อๆที่แท้จริงของมิสกันให้ดูบ้างเป็นไงครับมารอบนี้ต้องออกแล้วครับเพราะว่าผมเปิดใบหน้าที่แท้จริงให้ทุกคนดูแล้วนะครับผมไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะครับว่าผมคือมิสกันนะครับคลิปนี้แหละทุกคนก็ได้รู้แล้วนะครับว่าผมคือมิสกันที่แท้ทรูไปลุยเลย มันต้องมาแล้วปะ มันต้องมาแล้วปะพี่ เฮ้ย ชิ้นเดียว <laughs> แถมกิลดาร์ดมาด้วยโอ้โหเฮ้ยถือว่ากาชานี้มันดีนะเว้ยเพราะว่าผมมีกิลดาร์ดแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้มีชิ้นส่วนเอาไว้อัพนะครับทำให้ กาชารอบนี้นะครับกิลดาร์ดผมอัพขึ้นไปแบบรัวๆแน่นอนต่อดีครับรออะไรรอบนี้นะครับวาดแบบมั่วๆไปเลยนี่ครับมั่วๆแบบนี้ไปเลยดูดิมันต้องมาแล้วแหละนะครับ แหมซับซ้อนแบบนี้ซ่อนเงื่อนมากๆ ออกเยอะ อันเดียวอันเดียวก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่ได้นะครับกำขี้ดีกว่ากำตดรอบนี้นะครับขอเป็น บวกลบคูณหารแล้วกันนะครับบวกแล้วก็ ชึบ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 ลบนะครับแล้วก็คูณแล้วก็ หารด้านล่างหารด้านล่างนี่ครับบวกลบคูณหาร จัดไปเก่งคณิตมากๆบอกเลย รอบนี้ต้อง10 ชิ้น10 10ผมจะไม่ย่อท้อครับในเมื่อเราวาดมั่วๆแล้วมันให้เราใช่ไหมผมก็จะวาดมั่วๆอีกนะครับแต่ว่าวาดเป็นกลมๆนะครับเป็นกลมๆมั่วๆนะครับรอบนี้นะครับเอาให้เต็มพื้นที่สี่เหลี่ยมไปเลยครับผมนี่มันต้องส่องแสงอย่างนี้ ดูดิครับทุกคนออร่ามาแบบจัดเต็มมากๆครับ เฮ้ยเปล่งประกายแบบสุดๆรอบนี้ครับมาแน่นอนครับผม5 ชิ้นขึ้นไป5 ชิ้นขึ้นไป คือผมเคยสุ่มตอนที่ผมสุ่มอุนเทียนะครับผมบอกว่าผมไม่อยากได้แล้วนะครับอุนเทียก็ออกมาเลยทุกคนเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะบอกว่าผมไม่อยากได้แล้วกันนะครับไม่อยากได้มิสกันดูดิว่าจะเป็นยังไงไม่เอาอ่ะอ่ะจุดแค่จุดเดียวนะครับไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวจะไม่สุ่มแล้วนะ ไม่สุ่มแล้วนะเว้ยเฮ้ยออกเฉยอ่ะทุกคน <laughs> สูตรนี้ได้ผลนะเว้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับไม่เอาแล้วอ่ะเดี๋ยวถ้าไม่ได้อีกก็คือไม่สุ่มแล้วนะครับไม่สุ่มแล้วไม่เอาแล้วนะครับทุกคนเป็นพยานให้ผมนะครับ ว่าผมไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้ว เฮ้ยดูดิครับพอบอกว่าไม่เอาก็ออกมาเรื่อยๆเลยอะครับเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับถ้าผมบอกว่าผมอยากได้มิสกันนะครับมันจะให้ผมหรือเปล่านะครับผมอยากได้มิสกันนะครับอยากได้มากๆเลยนะครับ อ่ะวาดเลย อยากได้ขอเหอะอยากได้ มันก็ต้องมาเปล่าวะ เอา มาเฉยเลยนะครับทุกคนผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวเลยนะครับเนี่ยคุณน่าจะมั่ว <laughs> ทุกคนครับตอนนี้ผมขาดอีก8เศษนะครับเมื่อครบ8เศษผมก็จะได้มิสกันมาในครอบครองแล้วนะครับแต่ผมอยากได้เป็นตัวบ้างอ่ะผมไม่เคยได้แบบเป็นการ์ดเป็นตัวมาเลยอ่ะได้แต่เศษนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ครบไหมนะครับ ปั๊บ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 เฮ้ย5เศษโอ้โหสุดยอดคุณผู้ชม <laughs> ตกใจแทบกรี๊ดโอ้โห5เศษนะครับออกมาอีกจนได้นะครับนี่กลายเป็นว่าผมได้5เศษกี่รอบแล้วเนี่ย3รอบได้แล้วมั้งใช่ไหมตอนนี้นะครับผมขาดอีก3ชิ้นเท่านั้นนะครับผมก็จะได้มิสกันมาในครอบครองแล้วครับทุกคนมากดต่อเลยครับรอบนี้นะครับขอเหมือนเดิมขอเหมือนเดิมเมื่อกี้วาดแบบนี้แล้วมันได้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับโอเคจัดไปรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายครับถ้าผมได้มิสกัน ยอมแพ้ที่ไหนล่ะครับไปต่อเลยมาจัดไปดิครับ รอบนี้ขอเป็นว่าสีเอ้ยองค์กลมไม่ทัน <laughs> อะไรก็ได้จัดไป อะไรก็ได้แล้วกันนะครับโอ้โห มาไหมมิสกัน3เศษเพิ่มมาอีกโอ้โหผู้ชมครับเรียบร้อยครับตอนนี้ผมได้มิสกันครบแล้วก็อย่างว่าครับผมเสียไปเท่าไหร่เองเพชรนะครับใช้เพชรแบบน้อยมากๆครับผมก็ได้มาในครอบครองแล้วถ้าคุณอยากได้นะอย่ารอช้าไปสุ่มโชคดีเหมือนผมหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันผมจะทำการกดภาษาเลยนะครับมิสกันรวมการ์ดครับทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับมิสกันเป็นตัวละครสายผนึกที่โหดมากๆใช่ไหมผมจะทำการเอาเจ้าคูปองเนี่ยมันจะมีคูปองอันนี้ด้วยทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมผมจะเอาคูปองอันเนี้ยไปแลกมิสกันนะครับเพื่อเอามาอัปเกรดเลเวลนะครับให้มันโหดยิ่งขึ้นไปอีก10 อันเลยครับจัดไปนะครับมิสกันไอ้เดี๋ยวผมมีการ์ดไอ้เจ้า magic ไอ้เนี้ย magic card เนี่ยเยอะมากๆครับแต่ผมยังไม่ได้กดใช้นะครับแลกอีกแล้วกันกดใช้ทั้งหมดเลยครับอุ้ยตอนนี้แต้มผมเพิ่มมาเยอะมากๆครับทุกคนนี่ครับใช้ไปรัวๆดีครับเก็บไว้ให้เสียของทำไมอ่ะทุกคนผมจะแลกเพิ่มอีก4เศษนะครับอ่ะครบพอดีนะครับตอนนี้มีมิสกันอยู่ทั้งหมดนะครับ45เศษครับกดประสานเลยนะครับ เป็นไงอะเป็นไงอะทุกคนเป็นไงนี่แหละครับคือมิสกันจอมเวทสายผนึกระดับ SS ที่โคตรละแข็งแกร่ง มาแล้วครับทุกคนนี่ครับโอ้โหยินดีด้วยแกจะได้เห็นเวทมนต์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตโคตรเท่ครับช่วงนี้ก็โควิดกำลังระบาดนะครับเราควรจะใส่แมสเล่นเกมด้วยนะครับทุกคน
見たことのない。
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยคือผมมีมิสกันเป็นไอดอลไงผมก็ต้องใส่ให้มันแบบเหมือนไอดอลหน่อยโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มิสกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอามิสกันนะครับไปทำการป่วนผู้เล่นคนอื่นดูนะครับโดยการใช้กับดักประลองนะครับคือเขาเนี่ยจะไม่สามารถปฏิเสธการต่อสู้กับผมได้นะครับผมจะเอามิสกันนะครับไปป่วนนะครับและก็เดี๋ยวนะครับผมขอจัดทีมก่อนนะอยากลองแบบว่าสายผนึกมา combo คู่กับมิสกันอีกตัวหนึ่งนะครับอยากรู้ว่าเพื่อนเนี่ยจะหัวร้อนได้ขนาดไหนกันนะอ่ะเอามิเลน่าดีกว่านะครับมิเลน่ารู้สึกว่าจะได้หลังนะครับเห็นคนใช้กันเยอะด้วยจัดไปครับทุกคนตอนนี้ผมเจอคนที่น่าจะเหมาะสมที่จะสู้กับผมเลยนะครับผมจะไปแกล้งเขาเลยครับ <laughs> ใช้กับดักลานประลองเลยนี่ครับกดไปครับ เวล65เหรอจัดไปดีครับอันละ50เพชรนะครับเพื่อเอามาแกล้งคนนะครับคุ้มอยู่แล้วลุยเลย <laughs> คือเพื่อนแบบ AFK อยู่ดีๆเฮ้ยอะไรของนายเนี่ยอยู่ดีๆก็เข้าสู่การต่อสู้เฉยเลยนะครับโอเคครับผมจะเอาแบบ soft ๆก่อนแล้วกันนะครับอ่ะปล่อย skill ธรรมดาของผมไปนะครับสำหรับตัวละครหลักนะ อยากให้มิดกันโชว์ power นะครับรอบนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไง รู้สึกว่าเขาจะ AFK นะครับเนี่ย ไม่ใส่ skill อะไรเลยโอ้โหนี่ครับมาแล้วเฮ้ยคุณผู้ชมครับ ผนึกทีเดียว2ตัวครับสุดยอดเลยโอ้โห เฮ้ยโหดมากครับผมว่าน่าจะโหดกว่าเจลาวอีกนะครับ เจลาวนี่คือมีโอกาสล็อกตัวเดียวนะอันนี้ล็อก2ตัวเลยอะไม่เสียแรงครับที่ผมลงทุนสุ่มมาขนาดนี้นะ นี่โอ้โห skill มิดกันครับผมโคตรเท่ อุนเทีย skill ดอกไม้ นี่ครับ อยากให้น้องแมวติด skill ผนึกบ้างครับ จะได้แบบโดนทีเดียว 3-4 ตัวอะไรเงี้ยโหดแน่ๆนี่ถ้าผมมีเจลาว combo กับมิสกันนะครับผมว่าเป็นสายผนึกที่โคตรจะน่ารำคาญมากแน่ๆนะครับตอนนี้ทีมเพื่อนนะครับคงจะเหวอแล้วนะครับว่าเฮ้ยมาทำอะไรกับกูเนี่ย ผนึก2ตัวอีกต่างหาก นี่ครับปล่อยขึ้นพลังไป น้องแมวน้องแมวติดผนึกหน่อย เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับติดผนึก3ตัวแล้วตอนนี้นะครับนี่ครับของน้องแมวเขาเรียกว่า skill อะไรนะเวทจำกัดอิสระนะครับลงมือไม่ได้นะครับนั่นก็เท่ากับว่าถูกผนึกนั่นเองครับโอเคครับ easy ครับผมรอบนี้นะครับจัดไปผมบอกเลยนะครับว่ารอบแรกผมพลาดมากๆที่ไม่ได้สุ่มเจลาวนะครับเพราะว่ามาสุ่มไม่ทันนะครับจริงๆถ้าผมมีเจลาวกับมิสกัน combo กันนะครับเพื่อนนี่แทบจะขยับไม่ได้แน่นอนโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับการรีวิวมิสกันนะครับตัวละครใหม่นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมมาสุ่มกาชาแบบนี้อีกนะครับในสัปดาห์ต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าชอบนะครับก็ฝากกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเป็นดิวสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย ใครที่เล่นเกม Fairy Tail อยู่นะครับและเป็นคนที่ชอบสุ่มกาชาอยู่แล้วนะครับมิสกันคือตัวที่ต้องมีในทีมจริงๆครับผมบอกแค่นี้นะครับบอกได้คำเดียวผนึก2ตัวบ้าไปแล้วโอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย